ขอเชิญทุกท่านพบกับอภิมหาเมกะโปรเจกต์ที่จะทำให้คุณลืมการอยู่อาศัยแบบเดิม สปารีสอร์ทและวิลล่าระดับ World Class เกิดขึ้นแล้วที่นี่ The Pearl อัญมณีแห่งอันดามัน
คุณไอคะ ตอนนี้บนโลกโซเชียลเนี่ยกำลังเกิดแคมเปญแบนสิริวารี ขึ้นแฮชแท็กคัดค้านการซื้อเกาะมุกล้อม รักมุกล้อม ที่สำคัญเนี่ยกำลังไต่อันดับกลายเป็น top hit เลยค่ะ มีการรณรงค์ต่อต้านโครงการที่สิริวารีทำทุกโครงการ ที่สำคัญเนี่ย ไม่มีใครเข้าบูธหรือยอมซื้อแพ็กเกจจากบูธของเรา แต่ฉันได้แจ้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ไล่ลบกระทู้ไปบ้างแล้ว ก็คงจะลบได้แค่ส่วนหนึ่งค่ะ
ผมฝากทางนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมมา
ลองดูกันได้นะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ครับดูกันได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ
เฮ้ย คุณ
นี่ปล่อยฉันมะพร้าว ไม่เป็นไร กล้องเต็มเลยไม่คุ้มหรอก มีอะไรก็รีบพูดมา ฉันยุ่ง
ผมขอโทษด้วยนะ เรื่องขวัญกับแม่ของเขาที่ทำกับคุณนะ แต่ผมขอยืนยันอีกครั้งว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องนี้เลย โอเค คุณต้องการเงินเท่าไหร่ เพื่อแลกกับการลบแฮชแท็กกับกระทู้พวกนั้นน่ะ
เท่าไหร่ฉันก็ลบให้ไม่ได้ เพราะว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ
ที่ผมเจรจากับคุณดีๆนะ ถ้าคุณไม่ลบโพสต์ ผมจะฟ้องคุณข้อหาหมิ่นประมาท
เชิญเลย งั้นคุณเนี่ย ก็ช่วยหาหลักฐานให้เจอด้วยนะ เพราะตั้งแต่เช้าฉันกับมะพร้าวไม่ได้จับโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำ
แคมเปญแบนสิริวารีมันจะมาจากใคร ถ้าไม่ใช่พวกคุณน่ะ
ก็จากคนที่เขารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วไง
คุณจะแก้แค้นผม จะทำลายชื่อเสียงสิริวารี เพื่อทำลายโครงการที่ใหญ่ที่สุดของผม
คุณนี่ดีแต่โทษคนอื่น หัดดูตัวเองบ้างไหม คิดเหรอว่าที่ตัวเองทำชั่วๆเนี่ยคนอื่นเขาจะต้องเป็นเหมือนคุณหมดอะ
ผมจะซื้อเกาะมุกล้อมให้ได้ คุณเตรียมตัวย้ายที่อยู่ได้เลยนะ
นี่คุณฟังฉันให้ดีๆนะ คุณอาจจะเคยซื้อทุกอย่างได้ด้วยเงิน แต่ไม่ใช่ฉันและชาวบ้านบนเกาะมุกล้อม คุณค่าของสิ่งที่เรามีมันยิ่งใหญ่มากกว่าเงินสกปรกสกปรกของคุณจะมาซื้อได้และฉันขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าฉันจะรักษามันเท่าชีวิต
BUGABOO อินเตอร์